โอ้ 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 สั่นๆตะเมาะตะเมาะ มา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  โอ้เอายังน้ำหน้ามีกันเฮ้ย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 เว้ยเว้ย ช้างน้อย ตักเต็ก โชคทวีลูกแม่แบงค์ไม่ติดลม แม่โวยวายนะครับชนเสาเลย ว่าขันเป็นเสาใหม่นี่เป็นตาหักนะ เป็นเสาไม้โอ้ขาติดขาติด อึบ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  อึบอึบเคลียร์อึบอึบ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยขาขึ้นไม่ได้นะ เฮ้ยร้องบอกแม่นะอุ้ยแม่ขาขึ้นไม่ได้ นอนเลยดิขึ้นมาได้นอนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอา โอ้ช้างติดลมครับ ท่านผู้ชม ลูกช้างติดลมครับ เอาละครับเหยียบขาหนึ่งอีกขาโอ้ยังนะครับ สบายใจสปาโคนนี่เอ้ยเฮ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 ้ยน่ารักนะฮะ อย่าลืมนะครับต้องไปติดตามนะครับ ลงคลิปมือจะคลิปครับนี่ โอ้วันละคลิปวันละคลิป เว้ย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  ไปเล่นนู่นนะ เดี๋ยว FC เห็นโอ้ต้องไปติดตามแล้วเนี่ยโอ้ยนอ ความน่ารักของเขานะ เดี๋ยวก็ดินทรายเดี๋ยวก็ดินเหนียวนี่ฮะ โอ้ย ปีนท้องครับ โอ้ย โอ้ย ดู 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 หน้าตาจิ้มลิ้มเนี่ย หน้าตาเขานี่จิ้มลิ้มเนี่ยก็มัน ตะปุตะปุอยู่นะครับลูกช้างที่แบบ ตะปุตะปุอยู่นะ เอาเต็มที่ไปเลย อีกสักพักค่อยเข้าไปนอน โอ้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  เล่นด้วยกันไหม เล่นด้วยกันไหม เป็นพ่อหรอวะ อีกสักพักหนึ่งก่อนครับ กำลังของขึ้นเลยอะ อาจารย์ดูอันนั่นนะอันนะ อันนะ อันนั้นนะอันนั้นอ้าวโอ้เหวี่ยงเหวี่ยงครับเหวี่ยง ป้าบนี่ เล่นหรือมัน กระโดดนอนเลยฮะ มันไปหาเรื่องเชือกแล้ว ผมจะหาเรื่องกับเชือกก่อน ไม่ใช่ผมสิ แท็กจะหาเรื่องกับเชือกก่อนนะครับ วันนี้แท็กทำผมนี่ แบบ เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ
เลย
พอเขาก็ระวังต้นไม้เขาดีๆนะครับ โอ้โหเป็นนอนโชว์เลยฮะ อยู่หน้าต้นไม้เลยครับ อันนี้ปลูกได้จากมือเลยครับ
อาทิตย์หนึ่งนะครับ
อาทิตย์หนึ่งต๊อกแต๊กบอกว่าจะไปทำเขาปลูกอาทิตย์หนึ่ง
กำลังออก
ต๊อกแต๊กใช้เวลา1 นาทีในการทำลายร้างนะครับ ได้วิ่งผ่าเข้าไปแล้วก็วิ่งออกมาคือพังแล้วนะ
นี่เลย
เข้าบ้านเร็ว เร็ว ยัง ยังหมดพลังมาลูกโอ้โห คิดอยากจะนอนก็นอนนะดูดู ดูลูกหมูครับ นอนแล้วดิ นอนแล้วนอนแล้ว หมดแรงนอนแล้ว มันตาเหลือกใส่เด้อ
นี่อ้วนมากคน
โอ้โหดูความสุขของ ลูกช้างอ่ะ ดูว่า เลี้ยงอย่างไรคืออ้วนเถอะนะ ดูลูกกับแม่เนี่ยไม่สมกันนะ แม่นี่ก็ไม่ได้อ้วนนะครับเดี๋ยวดูลูกนี่ โอ้
น้ำนมหวาน
น้ำนมเยอะนะครับดูง่ายดูน้ำนมเต้าใหญ่มาก ดูดากเขาสิ ไม่คิดถึงไอ้บัวเลย เล่นอย่างนี้
ช้าง19 เดือนนะนี่
19 เดือน19 เดือนเหมือนช้าง8 เดือนนะ
ช้างมันคลอด19 เดือน
อ๋อ
มันท้อง19 เดือนนะ
คลอดก่อนกำหนด
พอตอนกำหนด
ประมาณ 2-3 เดือน
3 เดือน ตามจริงมัน21 เดือนไอ้ตัวนั้น21ตัวนี้19 เดือนออกเลย
โอ้ โอ้สบายใจเขาน่ะโอ้ โอ้ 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 เออ
คือสิมวนคักเนาะมื้อนี้ เนาะ คือสิมวนคักสิรับบ่รับอยู่นี่เลย
หลับไปหลับเลยหลับนี่แหละ เออ โอ้ดูตัวยาวมาก ยาวแบบตอนนี้ดูยาวนะแต่จริงตัวสั้นนิดนะ เหมือนแบบอารมณ์แบบ เด็กที่ แข็งๆหน่อยนะ อะไรคือแข็งๆก็คือประมาณว่า อ้วนสั้นๆตะเมาะตะเมาะ มา โอ้เอายังน้ำหน้ามีกัน
เอ๊ะ
ไป ไหลมาไหล พาน้องเขาอะ มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
อีพ่อ
มาเร็วเร็ว
เฮ้ย
มาเร็ว
เฮ้ยที่จับเลือด
มาเร็วมาเร็วมากินกล้วยเร็ว
เฮ้ย ดู แม่ไม่ยาบุญหรอ
โอ้ เฮ้ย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  มานี่เร็วมานี่เร็ว เอาไม่ยอมไหมครับ ครับ เร็วๆค่ำแล้วนี่ ไม่สนใจ
อยากเปลี่ยนดิ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กินกล้วยเร็ว เอ็ม คือสิมันเอ้ย จุ่ม
เดี๋ยวสิมาตักวีเดี๋ยวบ้าง ตาได้
มาเร็วมาเร็ว มานี่ไหม ไม่สนใจอะไรเลยครับ
ลุงลา
วันนี้จะไม่ไปไหนนะจะนอนเล่นอยู่นี่ โอ้โห มาท่านี้ โอ้โห เร็ว เขาเฮียนไหม เร็วเร็วเร็ว มีผู้ใดนั่งเฝ้าเด้ เร็ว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  เร็ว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  เราได้แล้ว ออกแล้วออก เอาโอ้โหตามไปไหนอีก มานี่เร็วมานี่เร็ว ระวังระวังแบ่งเลย เอ้ยไปเร็ว เอ้ย ไม่เห็นไก่กินเลย เนี่ยบ่กินอีกบ่กินอีก มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วเยอะเยอะเร็ว มาสน มาสน เอาเร็ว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 พี่เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว แม่เรียกลูกแล้วแม่เรียกลูกแล้วโอ้โอ้ดุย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  เอานะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับ โชคทวีลูกแม่แบงค์นะครับ ชื่อช่อง YouTube นะครับ ของ ครอบครัวเขานะครับ 2 คลิปวันละคลิปก็ รอดูนะฮะ ถ้าคนดูเยอะอาจจะมีกำลังใจ ในการลงคลิปบ่อยๆ เลี้ยงยากบ่ลูก
ง่ายเลยสองตัวนี่
อันนี้เขาโครงการจากโตครับทั้งสองเลยบ่
นี่ที่แต่ตัวแม่มัน
ตัวลูกเด้
ตัวนั้นก็เอามาแต่ภูเก็ตเด้ตัวนั้น
อ๋อ
ไปได้ปีหนึ่ง
แน่แน่แน่หลายหลายปิดหลายหลายปิดปิดปิด
<laughs>
ตกงานสามโต ตกงานสามโตเขาโครงการโตหนึ่ง
ปิดไว้แล้วนะ
ปิดไปแล้วทำแล้ว
ทำแล้ว นะ โอเคฮะเดี๋ยววันหลังมาพามาดูต๊อกแต๊กใหม่นะ น่ารักน่าชังนะ ตอนนี้อยู่นั่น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 อยากออกไป เจอพี่บุญหลาย โอเคนะฮะสวัสดีครับ